ขาดทุนไปแสนกว่าบาทค่ะ ก็ปลูกได้ หก เดือนแล้วกำลังจะได้เก็บผลผลิตแล้วก็ตายหมดเลย แล้วพอรอบหลังเนี่ยค่ะ ได้รู้จักกับอาจารย์นะคะ ดรพรศิลป์ศรีเผือกนะคะ คณะพืช ก็อาจารย์ก็มาดูให้ในสวนค่ะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปว่าก็คือ คือมันชื่อโรคว่าพาพยาคาวรอตอะค่ะ มันเป็นโรคที่ติด เป็นโรคจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งมันอันตรายมาก มันเป็นแล้วแบบต้นมันจะเน่าฉ่ำน้ำเหมือนกับผักลวกอะค่ะ คือมันจะฉ่ำน้ำแล้วก็มันจะลามทั่วเลยค่ะ เป็นโรคที่ร้ายแรงมากค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เอ่อ พอเราทำเกษตรอินทรีย์มาเรื่อยๆค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าก็คือใช้วัสดุธรรมชาติเนี่ยค่ะ เขาก็จะหายไปเอง ก็คือที่สวนเนี่ยคือใช้ปูนแดงเลยค่ะ ใช้ปูนแดงป้าย แล้วก็แผลเขาจะหายแล้วก็ไม่ลามต้นอื่นด้วยค่ะ
อืม ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ